กูจะเอามึงเข้าคุก
ขบวนการคนใช้ของแกเนี่ย จะเอาเท่าไหร่
ผู้อยู่ไหน
ก็บอกว่าเดี๋ยวมันมาไง ต้องการอะไรบอกมา มันจะได้จบจบมึงจะเอาผู้ไปด้วย มึงจะเอาเงิน มึงยังจะกับลูกกูอยู่ไหม มึงจะต้องการอะไร มึงจะเอาอะไรบอกมา แล้วไม่ต้องมายุ่งกับกู
กูจะเอามึงเข้าคุก
กูเป็นแม่ผัวมึง เด็กในท้องมึงอะหลานกู มึงเป็นต่างด้าวที่อาศัยชื่อคนตายหากิน มึงจะเอากูเข้าคุก มึงนั่นแหละผิด
ก็เข้าคุกไปด้วยกันไง คุณแม่ อยู่ข้างๆกันเผื่ออยากจะถ่มน้ำลายเหยียบหน้ากัน ค่อยไปว่ากันต่อในคุก
มึงจะให้ลูกมึงคลอดในคุกเหรอ มึงจะให้ลูกมึงมีแม่เป็นขี้คุกเหรอ มึงอาจจะเป็นลูกที่ดีนะ แต่มึงเป็นแม่ที่มึงไม่เคยคิดถึงลูกเลย
ไม่เท่ามึงหรอก
ทิชา ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชันออนไลน์ทางแอป oneD.